สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับช่อง BBkmm นะครับ วันนี้เรามีภารกิจนะครับ มาตามล่านะครับชุดสับปะรดนะครับ ไปดูกันเลยครับ นี่เลยครับ อยู่ในกล่องชุดเพชรนะครับ นี่ครับชุดเพชรก็สวยครับผมยังไม่มีนะครับ เหมือนหมวกก็ยังไม่มีเหมือนกันครับ หมวกลูกอมนะครับ แล้วก็ กระเป๋าก็ยังไม่มีครับ สิ่งที่ผมอยากได้ก็คือ นี่เลยครับ ตัวเซ็ตสับปะรดนะครับ ใช้ มีประมาณ 1 2 3 4 5 5 ชิ้นนะครับ แล้วก็มีการันตีให้ด้วยนะครับเป็นชุดมะนาวนะครับ แต่ชุดมะนาวผมมีแล้วครับ เดี๋ยวเราลองดูแล้วกันนะครับ ผมตั้งงบไว้ประมาณ 3-4 พัน UC นะครับถ้าไม่ได้ก็ค่อยว่ากันนะครับเพราะว่ารอบหน้าผมว่าชุดนี้ก็จะมาอีกนะครับ ที่ผมชอบนะครับเพราะว่ามันเป็นชุดที่ เป็นชุดสีม่วงนะครับที่ ผ้ามันเสื้อมันนะครับ มันสามารถแบบพลิ้วๆได้ครับ โอเคครับเดี๋ยวเรา ลองดูกันนะครับ ไปเลยครับ สำหรับใครนะครับที่กำลังหาร้านเติม UC ราคาถูกปลอดภัย 100% นะครับขอแนะนำเพจเติม UC by แอดมิน X'Force ครับ เพียงแค่ใช้ ID ตัวละครแล้วก็ชื่อตัวละครนะครับก็สามารถเติมได้เลยนะครับ โปรโมชั่นนะครับตามนี้เลยนะครับเติมถูกเติมเร็วปลอดภัย 100% แน่นอนนะครับผม 10 กล่องแรกครับ ปุ้ง อยากได้เสื้อมันมากเลยครับ ปึ๊บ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 นี่ครับ รองเท้ามาแล้วครับ ต่อไปนะครับ ขอเป็นหัวแล้วก็แว่นนะครับ ปึ๊บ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  โอ้โห ไปแล้วนะครับ20 กล่องนะครับ ต่อนะครับ กล่องที่30ครับ ฟึบนี่ครับได้หัวแล้วครับ เป็นหมวก3นะครับแต่ผมเฉยๆนะครับหมวก3ขอข้ามนะครับ นี่ครับ โอ้ ได้กางเกงนะครับแล้วก็เสื้อนะครับตอนนี้เราขาดอะไรอ่ะ เราขาดหัวกับแว่นนะครับตอนนี้ หัวกับแว่นนะครับ นี่ครับสองอย่างนี้ครับ ไปต่อเลยครับ อันนี้น่าจะกล่องที่50แล้วมั้งผม <laughs> ลืม ปึ๊บ โอ้โห โอ้โห ได้หัวครับ หมวก พูดผิดครับ ปุ้ง มาลุ้นกันต่อครับ อ๋อ เป็นหัวกับแว่นนะครับ ปึ๊บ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  โอเคครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันหน่อยนะครับ ไปครับ ปุ้ง ปึ๊บ ปึ๊บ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  ขอข้ามแล้วกัน โอ้โห ลำบากจัดครับ โอ้โห หัวกับแว่นยังไม่ได้นะครับ ผมขออีกสัก2 รอบแล้วกัน ถ้าไม่ได้ก็ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ นี่ครับ ได้หน้ากากแล้วครับ ชุดผมก็ยังไม่ได้ครับ ขออีกทีครับ ปุ้ง โอ้โห หัวกับแว่น หายไปเลยครับ นี่ครับ มาครบเซตเลยครับทุกคน นี่เลยครับที่ผมต้องการครับ โอ้โห โคตรดีใจครับทุกคน แต่ว่าชุดเพชรเรายังไม่ได้ครับ แต่ผมไม่ได้สนใจแล้วครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะมีเซตของมันเลยนะครับ เซตชุดสับปะรดนะครับ นี่ครับ นี่เลยครับ ครบเซตเลยครับทุกคน โอ้โห ผมโคตรชอบเลยครับ ถือว่าโอเคเลยครับ รอบเนี้ย ผมหมดไปประมาณ เกือบ 3,000 UC นะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ถือว่าผลประกอบการวันนี้นะครับ โอเคเลยครับทุกคน แต่เสียดายครับ ชุดเพชรไม่ได้ครับ กับกระเป๋านะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ถือว่าเราได้สิ่งที่เราต้องการแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาสุ่มอีกนะครับ กล่องไหนเข้านะครับ น่าสนใจผมก็จะจัดนะครับ ทุกกล่องนะครับ ถ้าใครจะเติม UC ก็กดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือว่า search ในเพจก็ได้ครับ BBkmm นะครับ ก็จะเจอเพจ UC เลยนะครับ เติมถูกปลอดภัย 100% นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม
Take control, then don't just take it, you can make it happen, you just gotta take some action.